Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูสเปคของมือถือจากค่าย Motorola นะฮะที่เขาเปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือ Motorola G หกสอง ห้า จี นะครับ สเปคของ Moto G หกสอง ห้า จี จะน่าสนใจและน่าซื้อขนาดไหนลองไปฟังข้อมูลกันเลยครับ เปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Motorola Moto G หกสอง ห้า จี มือถือ ห้า จี รุ่นล่าสุดจาก Motorola นะครับ ซึ่งสเปคเนี่ยคือจะบอกว่าเป็นสเปคกลางๆ แล้วก็ราคาย่อมเยานะครับ มาดูกันที่อย่างแรกนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะครับผมจะมีความหนาอยู่ที่ แปดจุดหก มิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัม มาดูต่อกันที่หน้าจอนะผมหน้าจอเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องนะครับผมจะอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ความละเอียดหน้าจอจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ พิกเซล หรือ Full เอช ดี Plus ความหนาแน่นของพิกเซลจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า พี พี ไอ สำหรับตัวเครื่องนะครับผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสอง ครอบทับด้วย MIUI สำหรับหน่วยประมวลผลนะครับ เลือกใช้ Qualcomm Snapdragon สี่แปดศูนย์ Plus ห้า จี ใช้เทคโนโลยีผลิตระดับ แปด นาโนเมตร ซี พี ยู เป็นแบบ Octa Core จี พี ยู นะครับผมใช้ จี พี ยู ของ Adreno หกหนึ่งเก้า ตัวเครื่องนะครับผมสามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับสำหรับหน่วยความจำภายในเนี่ยให้แรมมาอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มาดูต่อกันที่กล้องนะครับผมกล้องเนี่ยให้มาทั้งหมด สาม ตัวนะฮะโดยที่กล้องหลักนะครับความละเอียดจะอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์ wide ด้วยนะครับ กล้องต่อมานะครับผมเป็นกล้อง Ultra Wide นะครับความละเอียดจะอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล f อยู่ที่ สองจุดสอง มุมมองกล้องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด องศา ส่วนกล้องสุดท้ายนะครับผมเป็นกล้อง macro ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซล f สองจุดสี่ การถ่ายวิดีโอของกล้องหลังนะครับผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate สำหรับกล้องหน้านะครับผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก เมกะพิกเซล f สองจุดสี่ สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เช่นเดียวกันครับลำโพงนะครับผมให้มา สอง ตัวเป็นลำโพงสเตอริโอนะฮะ แจ็ค สามจุดห้า ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับผมก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ตั้งแต่ สองจุดสี่ และ Wi-Fi ห้า นะครับ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับผมเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับผมจะเป็นการสแกนเซ็นเซอร์ด้านข้างของตัวเครื่องสำหรับความจุแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับจะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์สำหรับสีที่วางจำหน่ายนะครับผมจะมีสีเขียวและสีกราไฟต์นะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับสเปคของ Moto G หกสอง นะฮะ ซึ่งต้องบอกท่านผู้ชมว่าสเปคตัวนี้คือไม่ได้ต่างอะไรจากรุ่นที่ออกเมื่อปีที่แล้วนะครับ คือเหมือนกับอัปเกรดนิดหน่อยนะฮะ คือเหมือนกับว่าข้ามมาอีกปีนึงก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ อัพสเปคอะไรแบบใส่เข้าไปเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อให้แบบว่าเออดูรู้สึกว่ามันใหม่ขึ้นนะท่านผู้ชมอ่ะสำหรับ Moto G หกสอง ห้า จี นะครับได้ผ่านการรับรองจากกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คาดว่าจะเปิดขายในประเทศไทยเนี่ยไม่สิ้นเดือนนี้ก็ประมาณเดือนหน้านะครับ อันนี้ใครที่รอมือถือจาก Motorola G หกสอง ห้า จี เนี่ยเดี๋ยวรอกันได้เลยนะครับ เพราะว่า ผ่านกันเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่าซึ่งราคาเราก็ต้องมารอลุ้นอีกทีนะครับว่าราคาเปิดตัวที่ประเทศไทยจะขายกันที่ประมาณเท่าไหร่ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบาย